สวัสดีค่ะ วันนี้ REMAX Thailand สาขาภูเก็ตนะคะ จะมารีวิวสายชาร์จนะคะ เป็นรุ่นนะคะ WDC 208 นะคะสำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ REMAX แท้ 100% นะคะ จะต้องมีสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้เท่านั้นนะคะ รุ่นนี้นะคะ หัวของเขาจะเป็นหัวแบบ Micro USB นะคะ อย่างนี้นะคะ USB ของเขาจะสามารถชาร์จได้2ข้างเลยนะคะ ดีไซน์ของสายนะคะ จะเป็นสายกลมนะคะ เป็นสายซิลิโคนแบบกลม แล้วก็หุ้มด้วยสายเหล็กแบบถักอีกชั้นหนึ่งนะคะ ดูสวยงามนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จให้ดูนะคะ สำหรับสายชาร์จรุ่นนี้นะคะ รองรับการปล่อยกระแสไฟได้ 2.1A นะคะ ความยาวของเขาคือ 1 เมตรนะคะ สินค้ารับประกัน 1 ปีจาก REMAX Thailand เหมือนเดิมค่ะ ได้ชาร์จเข้าแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าตัวอื่นของทางเรานะคะ ก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะคะ ที่เพจ REMAX Thailand Phuket นะคะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาสอบถามสินค้าได้ที่ @REMAX Phuket นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวอื่นจากทางเรานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ